เรื่องจะเป็นไปอย่างไร นะครับ
พี่มา พี่มาทอง พี่มาทองจ๋า มาทอง
อะไรเบาๆดนตรีนะครับดีเจ
มาทอง
ขวัญเรือน
มาทอง
ฉันไม่ต้องกลัวเราหรอกนะ
เราไม่ได้กลัว เราเราแปลกใจว่า ทำไมมา เป็นท่านแค่บุตรขอใช้ ทำไมถึงได้งดงามเช่นนี้ อีกอย่างหนึ่งเธอพูดได้ด้วยเหรอ
เราเองให้นามว่าขวัญชัย ตอนนี้เราขวัญชัยกำลังได้รับความลำบาก เราขวัญชัยอยากจะขอร้องให้ขวัญเรือน
บาสมาไปแล้วหน่อยบาส
ไปช่วยเราขวัญชัยด้วย
เดี๋ยวก่อนนะมาทอง ขึ้นไปคุยกับเราข้างบน มีอะไรแล้วให้เราช่วยเหลือ ถ้าหากว่าเราช่วยได้ เราจะช่วย ขึ้นมาคุยกับเราข้างบนก่อนนะ
ถ้าหากว่าขวัญเรือนช่วยเราขวัญชัยได้ ชีวิตของเราขวัญชัยจะมอบให้กับขวัญเรือนนะจ๊ะ
จริงๆนะจ๊ะ
เราไปก่อนนะขวัญเรือน
มาทอง
และแล้วร่างของมาก็ค่อยๆเลือนหาย จากไป แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่ ความฝันก็ไม่เชิงครับ พระธิดาตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือภาพความฝันนะครับพี่น้อง นางฝันว่าม้าทองมาหา
ตกอก ตกใจ นี่เราฝันไป หรือเปล่า หัวอกสะท้อน ร้อนร้อนหนาวหนาว ที่ดาสาว ยืนสาว พี่มาจ้า พี่มาจ้า จงรีบมาหา น้องหน่อย สงสารน้องเถิด มาน้อย อย่าปล่อยให้ คอยยืนเก้อ เธออยู่ไหนเล่า มา ทอง หัวใจ เรียกร้อง หา เธอ มาทอง
พบกับน้องนายเด็กกล้าครับเธอเป็นฝ่ายหญิงที่ทีมงาน
เป็นอะไรเอะอะโวยวายดังไม่จนหลับไม หมด คณิษฐาขวัญเรือน น้องฝันฝัน ไปหรือเปล่า ช่วยบอกขวัญลา พี่สาว เห็นน้องของเรา พลำเพลอ น้องพลำเพอ เพอภัย เหมือนคนเป็นไข้ ละมอง เป็นอะไร เสียงดังแน่นตำหนักไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ขอเดชะเพคะเสด็จพี่ เมื่อคืนนี้ หม่อมฉันฝันไป ฝันว่ามีม้าทองอยู่ตัวหนึ่ง รูปร่างช่างงดงามนะ
ม้าทอง
ใช่ไหมคะ มาขอความช่วยเหลือ แต่แล้ว หญิงบอก ผู้หญิงรับปากจะช่วยเหลือเขา เขาก็หายไป เสด็จพี่เพคะ แสดงว่าม้าทองตัวนั้นต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนเลยเพคะ
ขวัญเรือนเดี๋ยวก่อนนะฟังพี่ก่อนม้าทองตัวนั้นเราไม่เคยรู้เราไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วขวัญเรือนจะคิดว่าเขาจะตกระกำลำบากได้ยังไงพี่ว่านะขวัญเรือนกินมากก็ฝันมากอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเลยจริงไหมแม่นางข้าหลวง
เสด็จพี่เพคะ การในครั้งนี้ หม่อมฉันขวัญเรือนจะอยู่เฉยๆไม่ได้ หม่อมฉันขอออกไปตามติดตามหาม้าตัวนั้นหากแม้เจอหม่อมฉันจะช่วยเหลือ
แล้วถ้าหากว่าไม่เจอล่ะ
เสด็จพี่เพคะหากแม่ไม่เจอขวัญเรือนจะรีบกลับมาเสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
ถ้าในเมื่อตั้งเป็นความตั้งใจของน้องพี่ก็จะไม่ห้ามแต่การครั้งนี้พาแม่นางข้าหลวงไปด้วยเผื่อเผื่อเกิดอันตรายอะไรขึ้นมาเขาจะได้ช่วยเหลือเราได้
ขอพระทัยเพคะ
ถ้าไปไม่เจอรีบกลับมานะพี่จะรออยู่ที่เมือง
เดี๋ยวมาฉันมาแล้วเพคะ
จ้ะโชคดีนะน้องดูแลน้องฉันดีๆนะ
ไปกับหญิงนะ
พระราชธิดาขวัญเรือนเธอมั่นใจว่าความฝันของเธอ